งั้นเดี๋ยวพี่น่าจะต้องใช้แอปไล่น้ำค่ะ น่าจะไม่ชัวร์สุด แต่ว่า มันน่าจะตั้งแต่เมื่อวานก่อนเลยอะ <coughs> เหมือนเดิม จบ จบสิ้นแล้วชีวิต ใครจุดพลุฮะ sorry นะ งั้นพี่ลองปิดไมค์ดีกว่า น้ำเข้าโทรจับอะ ไมค์มันเจีย ผมเปียก <coughs> เห็นไหม เดี๋ยวจะจุ่มน้องไปกระเป๋าวันนี้ เอาไป2ตัว เลือกก่อน รักทุกตัวเลยค่ะ ใช่ เสียงมันโทรน้ำมันน่าจะเข้าโทรศัพท์ งั้นเดี๋ยวพี่พลอยเป่าผมแบบปิดเสียงเลยกันเนาะ เสียงมันจะได้ไม่แบบอันนี้ ยังแตกอยู่ปะ ถ้ามันยังแตกอยู่แปลว่าจบสิ้นแล้วนะ แปลว่าจบสิ้นแล้ว คือพี่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วอะจริงๆ เฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ เลยเหรอ โอ้ my god แสดงว่าแอบเข้าตอนไหนอะ พี่ไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำเลยนะ อาจจะตอนที่แบบพี่แบบ จับผมอาจจะไปโดน จริงเหรอหายแล้ว ไม่เชื่อ เดี๋ยวลองเป่าอีกนิดนึง อันนี้เสียงเป็นไง?
โอเคมันน่าจะหายแล้วแหละใช่ไหม มันน่าจะหายแล้ว
Like it was yesterday.
<laughs> ขอโทษขอโทษ
Could you move on this soon?
นึกว่าจะจบสิ้นแล้วชีวิต โทรศัพท์แก้ว หรือว่าหนูก็ไม่ทำน้ำเข้าตอนไหนไม่ได้โทรศัพท์เข้าห้องน้ำ แป๊บนึงนะคะขอหยิบ ไดร์เป่าผมแป๊บนึง เดี๋ยวเป่าผมเสร็จก็เดินทางไปงานแหละ วันนี้กินชาเขียวไหม ได้ครับ แต่ว่าเอาจริงๆว่าจะไปแอบไปนั่งหาข้าวกินก่อนถ้าไปถึงก่อนเวลานะ เพราะว่าช่างแต่งหน้ามาบ่าย 3 <laughs> แล้วก็น่าจะแต่งถึงเย็นเลยอะไรเงี้ย สวัสดีครับ ไม่ใส่ผิดหัว ใส่หัวผิด อีกแล้วเหรอ หนูว่าต้องเป่า
On Valentine's and on New Year's Eve.
มีแววพังมีแววพัง ไม่หายไหม
But what if I change and only continue
พิมพ์เข้าแดงเราพิมพ์มาไล่น้ำออกจากลำโพงได้เลยครับไว้เดี๋ยวลงไลน์แล้วเดี๋ยวพี่พลอยทำนะจริงเหรอ งั้นไว้เดี๋ยว ลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวทำ โอเคนะ เพราะว่าเดี๋ยวรีบไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่แชร์ไลฟ์ให้นะคะ เสียงยังดังอยู่ไหม แต่อันนี้เสียงเป่าผมนะ หวานน้อยอะเปล่าชาเขียว ใช่กินหวานน้อยตลอด พ่อจะลงตอนไหนคะ พี่ให้15 นาทีค่ะ แวะมาเติมพลอยในไลฟ์15 นาที ผมไปวิไลกลับมาได้ดูพี่พลอยเลยครับ ดีใจด้วยนะคะ Can you play the song? เล็บเทียบ สวัสดีครับน้องปาง เออ สวยอ่ะ ขอบคุณค่ะ ลงเร็วจัง ไม่เดี๋ยวพลอยต้องรีบไปแต่งหน้า หรือว่าเหตุผลที่เราแบบว่า ตรงนี้หาย เพราะว่าเราแบบ เป่าผมทุกวัน ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่น่าเกี่ยว การที่เราสระผมแทบทุกวันอาจจะไม่ได้โดนผม Baby Tee ชุดตัวนี้ไม่น่าจะ Baby Tee นะคะ สวัสดีค่ะพี่มุกกี้ พี่มุกกี้มาไหม พี่ไม่สวัสดีค่ะ มาหมีเต็มเลยในนี้ ระวังเสือนะครับ <laughs> นกฮูกอยู่ไหม อยู่ไหนคะ นกฮูกไหน นกกระจอกเทศหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ลูกสาว อุ้ย เรียกลูกสาวด้วยอ่ะ <coughs> สวัสดีครับ ตัวปิ๊บปิ๊บ ตัวบีบบีบ ของพี่ไม่ใช่นกฮูก ของพี่เป็นคาปิบาร่า น้องไม่ใช่นกฮูก นกฮูกคือของน้อง น้อง อ้าว ลืมชื่อน้อง ของน้องมู โอ้ร้อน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  เป่าผมอ่ะ เป่าผมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปนะครับ เสียง ใครให้มานะ คุกกี้หมูเด้ง แต่นี้เป็นบาร์บีบาบ้าเด้ง บาร์บีบาบ้าเด้ง คือมันเล่นแบบนี้ไม่ได้หรอ ทำไมทุกคนถึงคิดว่ามันแบบ ใช่มันแต่ เดี๋ยวมาแป๊บนึง ไม่มันลำโพงมันแตกอะไม่รู้อาจจะแบบ คิดว่าน้ำฝนน่าจะเข้าน้ำฝนที่พัทยา เราไม่ได้เป่าออก ก็เลยนั่นแหละ รู้เรื่อง มูมูน้ำมันเข้าโทรศัพท์อะแล้วเสียงมันแตก
ตกหลุมรักใครมัน
แล้วเหมือนพี่ไม่รู้ว่ามันเข้าตั้งแต่วันไหนอะไม่รู้ว่าเข้าตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าแบบ วันก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์ไลฟ์อะ
อยู่ร่ำไปโอ้ยโอ้ย
ของหมูโอเคอยู่ปะ
แต่วันเนี้ยพร้อม
น้องหมูแหมพี่จี้ไวเลยนะ
ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม
เดี๋ยวบ่าย 2:15ลงไลฟ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแบบเปิดน้ำไล่แล้วก็เดี๋ยวไปงานละแบบนัดช่างแต่งหน้าไว้ที่งานครับ เดี๋ยวไปแต่งหน้าที่นู่น
ของจริงนะมันต่อจากนี้
ขอบคุณครับน้องโมน่ารักจัง
ดีพี่ชา
เอ้ยยังไม่ได้ปิดเสียงเอาไหม คิดถึงน้องแล้วอ่ะ คิดถึงน้องแล้วอ่ะ ทริปต่อไป <laughs> แอดมินพี่มู <laughs> นึกถึงตอนนั้นเลยอะที่เรา ห่างกันแป๊บเดียวคิดถึงกันอีกแล้ว เออเนาะคนเราอะห่างกันแป๊บนึงมันก็จะคิดถึงกันละ คิดถึงน้องมูจังเลย ทำไมพี่ <laughs> น้องมูโหนิดเดียวเอง ดีกัน พี่ขอโทษ ดีกัน คือตอนเนี้ยติดเพลงนี้ ใช่ ชอบคุณไม่ได้ชอบแฟนคุณ
ชอบคุณไม่ได้ชอบแฟนคุณสักหน่อยก็ผมนั้นมาจากคุณผมไม่ได้มาจีบเขา ก็ผมนั้นชอบคุณไม่ใช่เขา แค่อยากบอกคุณสักครั้งว่าผมชอบคุณ
แย่นะ <laughs> แต่มันเพราะนะ วันนี้มี MUT 3จังหวัดชายแดนใต้ค่ะที่ประตูน้ำ ห้างฟีนิกซ์ค่ะ ไม่ได้ชอบแฟนคุณสักหน่อย ขอบคุณค่ะพี่โพเตโต้ขอบคุณค่ะน้อง น้องโปโม รูปสวยมากพี่โพเตโต้เดี๋ยวหนูขออนุญาตเอาลงบ้าน ลุงกับบ้านฟ้าหนูนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวหนูเตรียมตัวไปแล้ว สวยจังวันนี้ เพราะว่า หนูหน้าสด พี่ซีนชอบหนูหน้าสด
ก็ผมนั้นชอบ
ขอบคุณค่ะ
ชอบแฟนคุณสักหน่อยก็ผมนั้นมาจีบคุณ
พี่ว่ามันพังมันแบบติดติดดับดับพี่ว่ามันอาจจะพังเลย
ชอบคุณไม่ใช่เขา
โอ้ ไว้เดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะเดี๋ยวแบบพลอยต้องไปละ
ไม่ได้ชอบแฟนคุณสัก
เดี๋ยวพี่พลอยต้องไปละเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอา โอเค บ๊ายบาย ฝากช็อกโกแลตไปแช่ในตู้เย็นหน่อยได้ไหม คือ น้อง อยู่ตรงนี้ จนนิ่มไปหมดแล้ว งั้นแป๊บนึงนะทุกคนพี่พลอยขอเอาคางต่างหูแป๊บนึง ไม่น่าใช้หรอกปะ ไม่ได้ใช้หรอก โอเคงั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ไปอีกแค่นั้นแล้วก็พอละ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย เจอกันนะ รักนะคะน้องโมคิดถึงนะคะไว้คุยกันไว้คุยกัน